2009 นะครับเรามาประชุม NPM ที่นี่ครั้งแรก นะครับก็นั่งประชุมกันอยู่ตรงนี้ นะครับตรงโต๊ะชุดนี้เลย นะครับตอนนั้นก็มีอยู่แค่6โบสถ์
มีอยู่
มาประชุมร่วมกันเสร็จแล้วว่าอยากจะ เริ่มต้นงานพันธกิจในคณะของเราด้วยกัน
ตลอด 13 ปีที่ผ่านมาที่คณะคริสเตียนสานสัมพันธ์ได้เริ่มต้นขึ้น เรารู้ว่าพระเจ้าเป็นผู้ริเริ่มสิ่งเหล่านี้ และเราผ่านบททดสอบหลายเรื่องที่น่าสนใจ แต่ว่าพระเจ้า ยังทรงนำหน้าพันธกิจ
พันธกิจที่ผมดูแลอยู่ก็เป็นพันธกิจตั้งคริสตจักรเข้าไปสู่เป้าหมาย 100 คริสตจักร 10,000 ผู้เชื่อ คัดเอาคนหนุ่มคนสาวมา 12 พันธกร และต้องมีสาวกของพระเยซูคริสต์ที่เขาสร้างชีวิตอย่างน้อยหลักหมุดละ 3 คน
เดิมทีก็เป็นกลุ่มแคร์ปัญญาตาลนะครับ ต่อมาก็เป็นกลุ่มคริสเตียนสานสัมพันธ์บางพลัดดูแล ผู้สูงอายุมีสวัสดิการ มีสร้างอาชีพสร้างรายได้ให้เขาดูแลเรื่องศูนย์ไกล่เกลี่ยข้อพิพาทด้านกฎหมาย สามารถเจรจาตกลงกันได้โดยไม่ต้องขึ้นศาลโครงการศูนย์การเรียนรู้นะครับให้เด็กและเยาวชน ปัจจุบันนี้ก็มีผู้เชื่อประมาณ 47 คนแล้ว เป้าหมายเราเนี่ยอยากจะทำให้ถึง100 คน
เปิดคริสตจักรที่เขาค้อนะคะ แล้วก็ไปเปิดคริสตจักรสานสัมพันธ์พิจิตรรับใช้พระเจ้าแบบไปกลับที่นั่นอยู่ประมาณ 6 ปี เนื่องจากครอบครัวสามีผ่าตัด ก็เลยทำให้ตัวพี่รักเองได้มีโอกาสได้กลับมา เปิดรอบนมัสการที่บ้านที่จังหวัด เพชรบูรณ์นะคะ
ก่อนที่เราจะเริ่มทำรอบนมัสการแบบจริงจังนะ
เรียกว่าเป็นกลุ่มก่อน
ใช่ครับตอนนั้นน่าจะชื่อว่ากลุ่มพระราม7
ต้องบอกว่าเราเป็นคริสตจักรที่มีนักศึกษา 90%
ผมรับผิดชอบพันธกิจดิจิทัล ซึ่งเป้าหมายของพันธกิจนี้เราทำโบสถ์ออนไลน์ เพื่อคนออนไลน์ เพื่อนำคนมาถึงพระเจ้าผ่านแพลตฟอร์มออนไลน์ ด้วยการแบ่งปันพระคริสต์ชีวิตคนได้รับการเปลี่ยนแปลง และร่วมกันสร้างชุมชนออนไลน์
การเป็นเกลือและแสงสว่าง เราได้ทำภารกิจนี้ในหลายโครงการมากมูลนิธิบ้านเบธาเนียที่เราเปิดขึ้นมาใหม่ เพื่อจะดูแลบ้านเบธาเนียจังหวัดเลยอย่างเฉพาะเจาะจงนะครับภารกิจ Lift Up เพื่อเข้าไปช่วยเหลือคนที่อยู่ในเรือนจำในสถานพินิจภารกิจ Ignite Heal Center ซึ่งจะช่วยดูแลคนที่มีภาวะความเจ็บป่วยทางจิตใจ และเรามีโครงการ Nexus อาสาที่จะทำงานร่วมกับทุกคริสตจักรในทุกท้องถิ่นนะครับ
ผมทำโมเดลหนึ่งที่มันเป็นโมเดลของธุรกิจคือธุรกิจผ้าม่านในแบรนด์ House Design แล้วก็เป็นพันธกิจที่ออกไปตั้งคริสตจักร
เราเริ่มจากที่เราแบบร้านของเราคือไม่มีอะไรเลยโซฟาหนึ่งตัวพูดง่ายๆ คือเราไม่พร้อมเลย
ก็เกิดอุบัติเหตุรถชน รถชนที่เขาค้อนะครับ แล้วก็รู้สึกท้อใจแล้วว่าเรายังจะไปต่อไหวไหม โดยที่ว่ากำลังของเราตอนนั้นก็คือยังไม่มีแล้วแถมมาเจออุบัติเหตุอีก
ระหว่างทำก็มีอุปสรรคเพราะว่าการจัดตั้งกลุ่มเนี่ยอาจจะมีความไม่พร้อมบ้าง ทีมนมัสการดูแลยุวชนนี่เราไม่มี
ตลอด 6 ปีเราต้องเดินทางไปกลับไปกลับ มันทำให้เราล้า เราไม่ได้สร้างทีมไว้เพื่อที่จะสืบทอดงานที่เราได้ออกไปเริ่มต้นตั้งไว้ จึงทำให้เวลามีปัญหาแล้ว เราไม่รู้ว่าจะไปต่อยังไง
ปรากฏว่าช่วงนั้นโควิดมีข่าวละตอนนั้นเราจัดคริสต์มาสไม่ได้
ครับ ใช่
แล้วก็อีกไม่นานปุ๊บเราก็ต้องปิดรอบนมัสการ แล้วพอโควิดผ่านไปคริสตจักรเริ่มเปิด
อืม
มหาลัยยังเรียนออนไลน์อยู่ เราก็มาเปิดรอบแบบ เหงาเงาเนาะ
อืม
เหงาเงา เมื่อเราเปิดเราก็ไม่อยากจะงดรอบนมัสการ
อืม
แล้วเราก็ยังรักษามาตรฐานเอาไว้ บางสัปดาห์เนี่ยมีคนหนึ่งคนเดียว
อืม อืม
เราต้องเผชิญกับอุปสรรคหลายอย่างในช่วงโควิดเราก็เข้าไปทำงานในหลายพื้นที่ค่อนข้างยากเราแทบจะไม่ได้เข้าไปในเรือนจำสถานพินิจเลยนะครับเพราะว่าเขาต้องควบคุมความปลอดภัยเรามีอุปสรรคเรื่องการระดมทุนเพราะว่าหลายคนก็อาจจะอยู่ในความลำบากนะครับแต่เราก็พัฒนาการสอนทางออนไลน์นะครับแล้วเราก็สามารถเข้าไปสอนออนไลน์ที่เรือนจำแล้วก็สถานพินิจได้หลายแห่ง
มันเหมือนกับเปโตรยอนยากอบทอดอวนคืนยันรุ่ง อวนขาดแล้วไม่ได้ปลาสักตัวแต่วันที่มีพระคริสต์ประทับอยู่ที่เรือประมงอ่ะปลาเต็มอวนแทบปลี
อธิษฐานอย่างเดียว คือเราเข้มแข็งในการอธิษฐานมากๆเลยค่ะ แล้วก็อดอาหารอธิษฐานค่ะ เจ้าก็ตอบค่ะ ทุกๆเดือนที่เราออกไปอะค่ะ ออกไปในการทำ meeting อะค่ะ จะมีคนรับเชื่อ
น้องที่เข้ามาทำงานที่ร้านเขาก็จะรับเชื่อ
ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ย เกิดจากการอธิษฐานของเรา พระเจ้าทรงจัดเตรียมสิ่งต่างๆให้เข้ามาเสริมเติมเต็มในกลุ่มให้เรา อาจารย์สรันก็ได้ส่งคณะผู้นำมา
มีเพื่อนผู้รับใช้ได้มาหนุนใจ วันนั้นท่านได้เทศนาในพระธรรมกิจการบทที่1ให้ประกาศแผ่นดินของพระเจ้าและเป็นพยานฝ่ายพระองค์ขอบคุณพระเจ้า1ปีต่อมาบางคนก็เปิดอธิษฐานที่บ้านบางคนก็ถวายตัวออกไปพันธกิจที่พิจิตรแล้วก็บางคนก็ครอบครัวก็ออกไปพันธกิจที่เขาค้อ
เราเห็นคนรับใช้ใหม่ๆเกิดขึ้นเห็นน้องใหม่ๆที่แบบยังเรียนปีหนึ่งปีสองอะไรเงี้ยแบบเฮ้ยพี่เดี๋ยวผมทำตรงนี้ผมยอมที่จะฝึกตรงนี้ผมอยากจะทำตรงนี้รับใช้ตรงนี้อะไรเงี้ยครับ
อืม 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 มันอยู่ในทิศทางที่ พระเจ้ากำลังอวยพรเรา
ตอนนี้เราเห็นแล้วว่าพระเจ้าตอบคำอธิษฐานไม่ว่าจะเป็นพี่น้องที่ต่างประเทศ ไม่ว่าจะเป็นพี่น้องคนลาว พี่น้องคนไทยที่อเมริกา หรือพี่น้องคนไทยตามต่างจังหวัดและในกรุงเทพเอง ชีวิตของคนที่ได้พบกับพระเจ้า เป็นชีวิตที่กระทบกับชีวิตและเกิดการเปลี่ยนแปลง
แต่พระธรรมกันดารวิถีบทที่14ข้อที่8ได้กล่าวไว้ว่าถ้าพระเจ้าทรงพอพระทัยในเราพระองค์จะทรงนำเรา
การทำคริสตจักรเนี่ยในอดีตมันดูเหมือนเป็นเรื่องใหญ่เนาะพอมาถึงจุดนี้รู้สึกว่าอยากจะท้าทายพี่น้อง
ครับ
ทุกคนว่า เราทุกคนมีส่วนในการเริ่มต้นคริสตจักรได้
เชื่อว่าพระเจ้าจะอวยพรพี่น้องในเวลาของพระองค์
คือเราไม่ต้องเริ่มว่าเรามีอะไรเราพร้อมหรือยังแต่เราเลือกที่จะลงมือทำก่อนสุดท้ายจุดนั้นเราก็จะไปถึงจุดเป้าหมายที่เราต้องการนะคะ
ถ้าใจของเราอยู่กับพระเจ้าแล้ว ตัวของเราจะตามออกมา อย่าคิดว่าตัวเองไม่มีคุณค่าครับ ทุกคนมีคุณค่าสำหรับพระเจ้า
พี่น้องครับเรามาช่วยกันไม่ว่าจะคำอธิษฐานหรือการถวาย
เราเชื่อว่า100โบสถ์ 10,000 ผู้เชื่อจะสำเร็จ
ช่วยกันนะครับทำให้คณะของเราเป็นคณะที่มีชีวิตและเติบโตขึ้นอย่างเป็นธรรมชาตินะครับ
ทุกพันธกิจที่กำลังเคลื่อนไปเหล่านี้ เรามีความมั่นใจมีสันติสุขลึกในจิตใจ เพราะเรารู้ว่าพระเยซูเป็นผู้นำหน้า และพระองค์ได้ให้เราเป็นผู้ร่วมงานกันกับพระองค์ พันธกิจนี้จะให้ชีวิตกับผู้คนได้ เพราะพันธกิจนี้มีพระเยซูจึงเป็นพันธกิจที่มีชีวิต